โพสต์ล่าสุดพีททองเจือ วันนี้จะพามาดูโพสต์ล่าสุดของพีททองเจือกันค่ะ หลายคนก็คงรู้จักพีทกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ในฐานะนักแสดงและนักแข่งรถที่มีฝีมือและความสามารถในตัว ซึ่งถ้าหากพูดถึงผลงานแน่นอนว่าทุกคนจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี ถ้าหากพูดถึงเรื่องราวส่วนตัวนอกจากความน่ารักของลูกและภรรยาแล้ว แน่นอนว่าหลายอย่างหลายคนอาจจะยังไม่รู้ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ดีกับเอชนสวัสดิ์ว่าแท้จริงแล้วทั้งคู่เป็นอะไรกัน หลายคนก็คงได้ยินข่าวการจากไปครั้งนี้ สร้างความเสียใจให้กับกลุ่มเพื่อนและคนสนิท ญาติพี่น้องรวมถึงครอบครัวเป็นอย่างมาก เพราะการจากไปหลายคนอาจจะยังไม่ตั้งตัว โดยเฉพาะลูกสาวที่มีความสนิทสนมกับคุณพ่อเป็นอย่างมาก ทางด้านพีทได้ออกมาโพสต์ด้วยค่ะ พร้อมบอกว่า น้อยคนที่จะรู้เราเรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งนี่คือเรื่องราวที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จริงๆ อีกทั้งยังเขียนบรรยายความรู้สึก รวมถึงชื่นชมเพื่อนคนนี้เป็นคนดีมาก เอาเป็นว่าการโพสต์ของพีทจะยังไง เราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ พ่อเก่ง รักมากๆ เพื่อนรัก ลูกสาวแกร่ง อารมณ์ดี เป็นคนเก่ง